ทุกคนน่าจะได้เห็นข่าวเด็ก 3 ขวบที่ถูกน้ำร้อนราดบนหน้าอกจนทำให้เกิดแผลไหม้ขนาดใหญ่กันแล้วใช่ไหมครับ การราดน้ำร้อนนั้นเนี่ยถูกอ้างว่าเป็นการรักษาไข้เพื่อช่วยชีวิตเด็ก
ไข้เท่าไหร่
นี่ผมขอโทษนะในการแนวทางการรักษาเนี่ยมีไหมเอาลูกน้องว่า
ไม่ใช่ ถ้าไม่ทำแล้วคุณจะให้ทำยังไงอ่ะคุณบอกสิ
คือ
กระตุ้นไฟฟ้ามันเป็นการช็อตของร้อนใช่ไหมคะที่เวลาเด็กที่เขา แล้วแผลมันไม่ได้เยอะขนาด
ตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยผมฟันธงเลยว่าเนี่ยน่าจะเป็นหมอปลอมหรือไม่ก็หมอเถื่อนแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการรักษาแบบนี้มันไม่มีในตำราแพทย์แผนไหนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยแผนจีนหรือว่าแผนสากลอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีเขียนนะครับว่าให้เอาน้ำร้อนไปราดบนตัวเด็กแล้วจะเป็นการรักษาโรคนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ครับแพทยสภาแล้วก็ทีมสสจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวแล้วพบว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นหมอจริงครับใช่ครับเป็นหมอจริงๆแต่ว่าเป็นคนที่อาวุโสมากพอสมควรแล้วครับแต่ต้องพูดให้ชัดเลยนะครับว่าความอาวุโสเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างในการที่จะรักษาผู้อื่นแบบมั่วๆรักษาผู้อื่นแบบผิดๆจนทำให้เกิดผลเสียแบบนี้นะครับเพราะว่าหลักการสำคัญที่สุดของวิชาชีพแพทย์เลยครับนั่นก็คือ first do no harm หรืออย่าทำร้ายผู้ป่วยนะครับถ้าคุณไม่รู้คุณรักษาไม่ได้คุณก็ควรที่จะต้องปรึกษาคุณหมอคนอื่นไม่ใช่มั่วๆหรือผิดๆนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนไข้ได้ครับแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือคุณหมอท่านนี้เขาบอกเลยนะครับว่าการทำแบบนี้คือมาตรฐานการรักษาของคลินิกของเขาเขาทำแบบนี้มาหลายเคสมากแล้วนะครับคือการเอาผ้าขนหนูเนี่ยมาวางบนหน้าอกนะครับแล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยมาราดบนผ้านั้นอีกทีนะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดแผลไหม้ถูกไหมครับแต่เขาบอกว่าเนี่ยคือมาตรฐานการรักษาของคลินิกของเขา และไม่ได้ทำเคสนี้เป็นเคสแรกครับคือพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลยครับไม่ควรจะมีใครคิดว่าเอาน้ำร้อนไปทำให้เกิดแผลแล้วจะเป็นการรักษาคนไข้ได้คืออันนี้มันต้องแบบต้องผิดเพี้ยนไปมากเลยนะครับถึงจะทำแบบนี้ได้เท่านั้นยังไม่พอนะครับพอเขาเอาน้ำร้อนราดบนตัวเด็กแล้วเนี่ยปรากฏพอเกิดแผลไหม้บนเด็กใช่ไหมครับเขาประเมินว่าแผลนั้นเนี่ยเป็นแผลไหม้ระดับหนึ่ง แล้วก็แนะนำว่าให้มาทำแผลที่คลินิกของเขาห้ามไปโรงพยาบาลไอ้คำว่าแผลไหม้ระดับหนึ่งเนี่ยให้ทุกคนลองนึกภาพนะครับว่าเวลาเราไปตากแดดนานๆเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกแสบผิวถูกไหมครับแล้วผิวเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะครับอันนั้นนะคือไหม้ระดับหนึ่งครับแต่ทุกคนก็เห็นรูปแผลแล้วใช่ไหมครับว่ารูปแผลเนี่ยมันเป็นแผลที่เวอะหวะมากแค่ไหนนะครับยังไงมันก็ไม่ใช่แผลระดับหนึ่งแน่นอนยังไงมันก็ต้องเป็นระดับ2ระดับ3ขึ้นไปซึ่งคำว่าระดับ2ระดับ3เนี่ยก็คือแผลมันลึกเข้าไปถึงชั้นผิวหนังแท้นะครับหรือว่าไปถึงชั้นไขมันแล้วนะครับซึ่งการที่เด็กเนี่ยเป็นแผลไหม้ระดับ2-3เนี่ยแล้วใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยยังไงเด็กก็ต้องนอนโรงพยาบาลครับและไม่ใช่โรงพยาบาลทั่วๆไปด้วยนะครับต้องเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีแพทย์เฉพาะทางที่สามารถดูแผลผิวหนังไหม้แบบนั้นได้นะครับหรือที่หมอจะเรียกกันว่าเป็น burn unit แต่คลินิกเนี้ยกลับบอกคนไข้ว่าโอเคไปกับคลินิกทำแผลที่คลินิกได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลโอ้โหคือ นอกจากคุณจะทำให้คนไข้เกิดแผลแล้วการรักษาแผลของคุณเนี่ยยังเป็นอะไรที่ ไม่ถูกต้องและอันตรายกับคนไข้อีกด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดในประเทศไทยและไม่ควรจะเกิดกับใครอีกต่อไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมเข้าใจดีนะครับว่าตอนนี้คอมเมนต์จะเป็นไปในทางที่ว่าเฮ้ยหมอคนนี้อาวุโสแล้วไม่ควรจะรักษาคนไข้ เราไม่ควรให้หมออาวุโสรักษาคนไข้อีกต่อไป ซึ่งอันนี้ผมขอฝากไว้เลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าหมออาวุโสทุกคนเขาเป็นแบบนี้นะครับ ผมรู้จักคุณหมออาวุโสหลายท่านเลยนะครับที่เขาอัปเดตความรู้ตลอดเวลา และแถมเขายังมีประสบการณ์เยอะมากเป็น 10 ปีนะครับ คุณหมอที่อัปเดตความรู้ตลอดเวลาบวกกับประสบการณ์ที่เยอะเนี่ย อันนี้คือคุณหมอที่โคตรเก่งเลยนะครับ และจะบอกว่าคุณหมอที่โคตรเก่งเหล่านี้นะครับ หลายๆคนก็คือเป็นอาจารย์แพทย์นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณหมอหลายๆท่านอีกหลายคนมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ข่าวนี้นะครับเหมารวมคุณหมอทุกคนที่อาวุโสนะครับว่าเป็นคนที่ล้าสมัยหรือรักษาผิดไปซะหมดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ